ถือตัวว่าตัวเองใหญ่โต การภูมิใจในตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด แต่เมื่อมันกลายเป็นถือตัวว่าเหนือคนอื่นเมื่อไหร่ นั่นแหละปัญหาจะตามมา และนี่คือ 5 พฤติกรรมของคนที่หลงคิดว่าตัวเองใหญ่โต จนพังไม่รู้ตัว 1. ฟังใครไม่เป็น คิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุด ไม่รับฟัง ไม่เปิดใจ มองว่าคำแนะนำคือการดูถูก สุดท้ายกลายเป็นคนไม่พัฒนา เพราะปิดโอกาสเรียนรู้ 2. ดูถูกคนที่ต่ำกว่า แต่เลียคนที่อยู่สูงกว่า ถือว่าตัวเองอยู่เหนือคนอื่นเสมอ แต่วางตัวต่ำกว่าคนที่คิดว่าใหญ่กว่า เป็นพฤติกรรมที่ไม่เคยมีศักดิ์ศรีจริง ๆ 3. คิดว่าคนต้องเข้าหา เพราะตัวเองสำคัญ ไม่แคร์ความสัมพันธ์ ไม่รักษาน้ำใจใคร เพราะคิดว่าถ้าเขารู้คุณค่าเรา เขาจะกลับมาเอง สุดท้ายอยู่คนเดียวแล้วค่อยย้อนกลับไปเสียดาย 4. โอ้อวดเกินจริง เพื่อให้คนเชื่อว่าตนมี สร้างภาพจนลืมสร้างตัว พูดมากกว่าทำ จนล้มครั้งเดียวไม่มีอะไรเหลือให้ยืน 5. ไม่เคยขอบคุณ ไม่เคยให้เกียรติใคร ลืมว่าที่มายืนจุดนี้ได้เคยมีคนช่วยไว้มากแค่ไหน พอสูงขึ้น ลืมราก และเมื่อวันหนึ่งตกลงมา ก็ไม่มีใครยื่นมือให้เหมือนเดิม จำไว้นะ ไม่มีใครใหญ่โตจนต้องให้เกียรติใคร และคนที่ถือว่าใหญ่กว่า มักจะเหลือแค่ตัวเดียวในท้ายที่สุด ถ้าอยากยืนได้นาน อย่ายืนด้วยความหลง แต่จงยืนด้วยความเคารพทั้งตัวเองและผู้อื่น